สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะแนวทางจะเป็นสรุป เจ็ดเซียนดังสูตรเต็มเด้อพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยเนาะใกล้เข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ แต่เอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดกราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ็ดเซียนดังกันเลยว่าจะเป็นยังไงจะเข้าจะปังไหมชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นรัฐบาลไทยของซองสุวรรณพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดลืมกันไปรัฐบาลไทยโดนเด้เนาะ สัวสิออกเที่ยหนึ่ง ลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะลงคลิปให้แล้วตั้งแต่วันที่สิบแปด รัฐบาลไทยออกวันที่สิบหกลงคลิปต่องวดไปวันที่สิบแปด มีผู้ใดได้เข้าไปติดตามชมของซองสุวรรณไปเนาะ มื้อนี้เลยสิมาสรุปให้กันหมดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไม่เป็นการเสียเวลา สำหรับผู้ที่รอคอยรัฐบาลไทยใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ใกล้เข้ามาทุกวันแล้วมาไปนำกันเลยบาทนี่พ่อแม่พี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทาง ลงให้ก่อนแน่นอนก่อนหวยจะออกเจ็ดเซียนดังสูตรเต็มนะค่ะนี่จะเป็นสูตรเต็ม สรุปเจ็ดเซียนดัง อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอผู้ใดสิตามของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณให้มา รัฐบาลไทย ในงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิ่งบนล่างสองกับศูนย์ สองตัวหกหาง เพราะว่าของเพิ่นเข้าไปศูนย์หาเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอเนาะสองตัวหกหางก็จะมี สามสองสี่สองหกสอง ศูนย์สามศูนย์หก ศูนย์เก้า สามตัวสามหางก็จะมีเจ็ดหกสอง สองศูนย์สามศูนย์สี่สองสองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่ศูนย์สาม สี่สอง หกสอง สามตัวเน้นหางเดียว เน้นไปที่หกเออที่เจ็ด หกสองเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะ เพราะว่าลงให้ทั้งสูตรเต็มสูตรตัดแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวจะสรุปสูตรตัดให้อีกต่างหากเนาะเพราะว่าสูตรเต็มลงให้แล้วนี่คือสรุปสูตรเต็ม เพราะว่ามันสิเป็นหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องไปนำกันบ่ได้คลิปสิยาวเกินไปเนาะ เอฟ ซี จะเบื่อเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อคลิปต่อไปจะเป็นของสรุปสรุปสูตรตัดเนาะ ไปต่อเป็นของมาดาม ของสาวสวยในซอย ไว้ยืนนอกซอยบ่โดนก็เข้าไปในซอยอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ของมาดาม งวดนี้มาดามเฮ็ดให้เทิงบนเทิงล่างเด้อสูตรเต็มค่ะ นี่จะเป็นสูตรเต็มลงคลิปไปแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีผู้ใดได้เข้าไปติดตามชมไปเนาะ ถ้ายังบ่ได้ติดตามชมเฮาก็ยาวๆไปพร้อมกันเพราะว่าของมาดามเข้าแต่ตัวรูดล่างเนาะให้ศูนย์กับมาศูนย์เนาะ มาที่ห้าศูนย์พ่อแม่พี่น้อง บนไม่ผ่านมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดทั้งสูตร บนแล้วก็สูตรล่างให้พร้อมๆกันไปเลย แต่แยกให้เป็นอย่างดีนี่คือบนค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นบนมีสามตัวด้วยฝั่งนี้จะเป็นล่าง ของมาดามคำนวณชอบคู่ไหนพ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบคู่ไหนจัดไป บนก็จะมีวิ่งบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างสองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งสามตัวสามหาง สี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งสี่สอง สองตัวสี่หางเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่หนึ่งสี่สองแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดาม ตัวเน้นตัวเจาะสามตัวเน้นหางเดียวสี่เจ็ดหนึ่ง สองตัวเน้นสองหางเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของมาดามเนาะ ล่างค่ะล่างล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนวิ่งล่างสี่กับหนึ่งสองตัวสี่หาง แปดสี่แปดหนึ่ง หกหนึ่ง สี่หนึ่ง เน้นสองหางเน้นไปที่แปดหนึ่ง แล้วก็หกหนึ่งเน้นหนึ่งเม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาอย่าลืมว่าเลขมีที่มาของเพิ่น ของเพิ่นนั่น ของเพิ่นเข้าอันไอ้สูตรตัดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มาของเพิ่นเข้าสูตรตัด ได้เป็นแฟนคลับคงจะเห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับก็จะเห็นกันอยู่ ของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาสูตรเต็มเข้าแต่ตัววิ่งเนาะ เข้าแต่ตัววิ่ง เอาเข้ามาติดตามชม ของเลขมีที่มา ว่าจะจะเข้าจะปังอีกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เพราะว่าเลขมีที่มาถือว่าเดินดีสุดตัดเพิ่นเข้าไปที่หาศูนย์ศูนย์หาเด้อให้แค่สามหางเนาะ เอาเลขมีที่มาเอาล็อกเก๊กมาเสย จัดคิวบ่ถือพ่อแม่พี่น้องคิวยาวคิวหลาย เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด บนล่างเจ็ดกับแปดสองตัว สองตัวหกหาง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสี่แปดศูนย์ ตัวกันก็จะมีเจ็ดแปดแล้วก็แปดแปด สามตัวสามหางก็จะมี เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ เก้าแปดหนึ่ง สองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ แปดหนึ่งแปดสี่สามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา และไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกจิกผ้ารวยเนาะของพี่น้อง จัดคิวบ่ถือเบื้องหัน ล็อกจิกพารวยตัววิ่งตัวรูดผ่านทั้งบนทั้งล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องบนคือบนล่างคือล่างนะคะ ให้บนหกกับเจ็ดเข้าไปที่เจ็ดเนาะรัฐบาลไทยออกสามเจ็ดเจ็ดบน ล่างออกห้าศูนย์ ให้ศูนย์กับเจ็ดเน้นที่ศูนย์เข้าไปเต็มเต็ม ล่างคือล่างบนคือบนเมื่อนี้มาจับตามอง ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดรัฐบาลไทย บนล่างบ่บ่แม่นรูดพ่อแม่พี่น้อง วิ่งบนล่าง โอ้วิ่งบนค่ะวิ่งบนขอโทษขออภัยบนอย่างเดียวนะคะนี่ล่าง บนค่ะศูนย์กับ เจ็ดสองตัวสี่หางศูนย์สองศูนย์สี่เจ็ดสองเจ็ดสี่ สามตัวมีสามหางหกเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสี่ สองศูนย์สี่ ล่าง วิ่งหนึ่งกับเจ็ดสองตัวสี่หาง สี่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดแปด สองตัวบนเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดสองนะคะสองตัวบนเน้นไปสองคู่เน้นไปที่เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสี่สามตัวเน้นสองหางหกเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสี่ ล่างเน้นไปที่แปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กเนาะสำหรับแฟนคลับที่บอกว่าบ่มีรัฐบาลไทยบอกว่าสั้นมีแล้วเด้อค่ะเอามาติดตามชมเด้อลงให้แล้ว ลงให้แล้วแต่ตองวดก็มีเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชมมื้อนี้เฮาก็ยาวๆไปนำกันเจ็ดเซียนดังค่ะสรุปเจ็ดเซียนดังให้เลยเนาะ ของชอเชษชัยเข้าไปตัวรูดเจ็ด จับคู่ให้ ไม่ถึงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องออกเจ็ดเจ็ดวันนี้เนาะ แต่ของเพิ่นกะ มีเจ็ดเด้อ ของเพิ่นก็มีเจ็ดเด้อ ถือว่าผ่านเนาะเน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดผ่าน วันนี้มาจับตามองชอเชษชัยให้มารูด รัฐบาลไทย แปดกับเจ็ดสองตัวหกหาง แปดศูนย์แปดสามแปดหก เจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเก้า สามตัวสามหางก็จะมีสี่แปดหกสี่ สี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสองสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่แปดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก สามตัวเน้นหางเดียวเน้นไปที่สี่เจ็ดสองค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัย แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลขลับนางฟ้าก็ถือว่า ของเพิ่นก็เดินดีเด้อค่ะรัฐบาลไทย แต่งวดที่ผ่านมาต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ งวดที่ผ่านมาต้องกราบขอโทษขออภัยงวดนี้งวดใหม่ไปใหม่เด้อค่ะ เลขลับนางฟ้าให้มารูดนะ เอาวิ่งพ่อแม่พี่น้องวิ่งบนล่างรัฐบาลไทยเจ็ดกับแปดสองตัว หกหาง สองตัวก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า แปดหนึ่งแปดสามแปดเก้า สามตัวสามหางก็จะมีแปดเจ็ดสอง แปด เจ็ดแปดหนึ่ง สี่เจ็ดเก้าสามตัวเน้นสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เจ็ดสอง เจ็ดเก้าแล้วก็แปดหนึ่ง สามตัวเน้นหางเดียวสี่เจ็ดเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มเนาะ ของเซียนหนุ่มกับว่าผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มอย่าลืมว่ารัฐบาลไทยเดินดีมากๆนะคะมื้อนี้จับตามองมื้อนี้จับตามอง เพราะว่าบ่ได้ให้เบิ่งประวัติพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ให้เบิ่งประวัติอ่ะถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม รูดเก้าเม็ดเดียว ตัววิ่งตัวรูดบนล่างนะคะสองตัวหกหางก็จะมีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดตัวกันเด้อค่ะตัวกันเก้าห้าเก้าหกรูดเก้าอีหลีพ่อแม่พี่น้องมีแต่เก้ากับเก้าอ่ะจัดไปสามตัวสี่หางสามตัวสามหางหกเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าแปดเอามากบอกพ่อแม่พี่น้องมากคู่ใดจัดไปคันชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจังไดก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ